พบกับเรา ดร.เกียรติศักดิ์ ทนายธนิพนธ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความ
สวัสดีครับ ผมทนายภาคพิชานกแล ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนาย วันนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้ในเรื่องของความสิ้นสุดของการเป็นผู้จัดการมรดกครับ ความสิ้นสุดของการเป็นผู้จัดการมรดกนะครับ ก็จะมีดังนี้ครับ คือ 1. ตาย 2. ลาออก ซึ่งได้รับอนุญาตจากศาล แต่หากมีความเสียหายเกิดขึ้นในระหว่างทำหน้าที่ ก็ต้องรับผิดชอบครับ 3. ศาลมีคำสั่งถอน 4. ตกเป็นบุคคลผู้มีคุณสมบัติต้องห้าม เช่น บุคคลล้มละลาย บุคคลวิกลจริต หรือเสมือนไร้ความสามารถ เป็นต้น 5. นะครับ การจัดการมรดกสิ้นสุดลง และเป็นการเริ่มนับอายุความจัดการมรดก 5 ปี กรณีทายาทได้รับความเสียหายครับ ตามที่กล่าวมานะครับ เมื่อศาลได้มีคำสั่งตั้งผู้จัดการมรดกแล้ว ผู้จัดการมรดกมีหน้าที่ทำการอันจำเป็น เพื่อจัดการมรดกโดยทั่วไป และมีหน้าที่รวบรวมมรดกเพื่อแบ่งให้ทายาทโดยธรรม หรือผู้รับพินัยกรรม ตลอดจนชำระหนี้ของเจ้ามรดกแก่เจ้าหนี้ ทำบัญชีมรดกและรายการแสดงบัญชีการจัดการ โดยต้องจัดการไปในทางที่เป็นประโยชน์แก่กองมรดก นอกจากนี้นะครับ ผู้จัดการมรดกจะทำนิติกรรมใดๆที่เป็นปรปักษ์ต่อกองมรดกไม่ได้ครับ หากผู้จัดการมรดกละเลยไม่ทำการตามหน้าที่ เช่น ปิดบังมรดกต่อทายาท เพิกเฉยไม่แบ่งมรดก หรือยักยอกทรัพย์มรดกเป็นของตนเอง ทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกหรือผู้มีส่วนได้เสีย จะร้องขอให้ศาลมีคำสั่งถอนผู้จัดการมรดกก็ได้ หากท่านนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจนท่านไม่ต้องเสียกำลังใจครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือให้ท่านฟรี ท่านสบายใจได้ครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ไลค์ ขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่บอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทนายภาคพิชาญ ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนาย สวัสดีครับ